บ้านเมืองเรารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า พวกเราล้วนพองเผ่าศิวิไล เพราะฉะนั้นชวนกันยินดีเปรมปรีดีใจเรียกตนว่าไทยแดนดินพื้นใหญ่มิใช่ทาสเขา ให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน
ขอฝันใฝ่ ใน ฝัน อันเหลือเชื่อ ขอสู้ศึก ทุกเมื่อไม่หวั่นไหว ขอทนทุกข์ รุกรมโหมกายใจ ขอฝ่าฟัน ของไทยด้วยใจทนง จะแน่วแน่แก้ไข ใน สิ่งผิด จะรักชาติจนชีวิตเป็นผุยพอง จะยอมตายไม่ให้ เกียรติดำรง จะปิดทอง หลังองค์ พระปฏิมา ไม่ท้อถอย คอยสร้างสิ่งที่ควร ไม่เร่รวนภาวะผวังคิดกังขา ไม่เคืองแค้นน้อยใจ ในโชคชะตา ไม่เสียดายที่ว่าข้าสิ้นไป นี่คือปณิธาน ที่หานมุ่ง หมายพดุง ยุติธรรม อันสดใส ถึงทนทุกข์ทรมานนานเท่าใด ยังมั่นใจ รักชาติองอาจครัน โลกมนุษย์ย่อม จะดี กว่านี้แน่ เพราะมีผู้ไม่ยอมแพ้แม้ถูกยัน คงยืนหยัด สู้ไป ไฟประจัน ยอมอาสัน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการบ้านเกิดเมืองนอนครับกลับมาพบกับผมเป็นปกติเช่นเคยนะครับทุกคืนวันพุธเวลา 3 ทุ่มครึ่งโดยประมาณ จนถึงเวลา 5 ทุ่มนะครับขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ท่านได้กรุณาติดตามรับชมทุกรายการของ13สยามไทยทีวี เป็นสถานีโทรทัศน์ที่มีท่านผู้ชมชมพร้อมกันทั่วประเทศและในต่างประเทศในขณะนี้ โดยเฉลี่ยวันละ7ล้านคน แล้วนับวันที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ พี่น้องประชาชนที่เคารพครับถ้าหากว่าท่านเป็นผู้หนึ่ง ซึ่งรักประเทศชาติ รักสถาบันอันสำคัญ และก็รักประชาชนคนของพระราชา ท่านอยากจะเป็นส่วนหนึ่ง ที่จะ เป็นพลัง ที่จะร่วมมือกัน นำพาประเทศชาติ โดยที่ หมายยึด ยกย่องเชิดชูสถาบันพระมหากษัตริย์ และที่จะร่วมมือ กับกองทัพของประชาชน ก็คือทหารของพระราชา ที่จะนำพาประเทศชาติไปในวิถีทางที่ถูกต้อง ท่านไม่จำเป็นจะต้องมาให้เงินเรา นะครับแต่ อยากที่จะ ให้ท่าน ได้บอกให้คนอีกจำนวนมากมาย ได้มีโอกาสดูช่อง13สยามไทยทีวี นะครับถ้าหากว่าคนเหล่านั้น สามารถ เสาะหา จะเป็นจานดาวเทียมหรือจะเป็นสื่อชนิดใดก็ตามที่สามารถรับชมได้ ถ้าหากว่าท่านได้แนะนำให้คนเหล่านั้น จะ100คน1,000คนก็สุดแท้แต่ถือว่าท่านได้เป็นส่วนหนึ่ง เพราะเรากำลังให้ความรู้ที่ถูกต้องแก่ประชาชน เรากำลังให้ประชาชนคนในชาตินั้น ไม่ไขว้เขว และไม่หลงไปตามคำเชิญชวนที่ไม่ถูกต้องที่ผิดๆถ้าท่านผู้ชมท่านใดมีเงินเยอะมีปัจจัยมากพอ ท่านก็สามารถ ที่จะบริจาค ให้กับคนที่ไม่มีโอกาสคือบริจาคจะเป็นจานดาวเทียมติดตั้งให้เลยก็ได้ นะครับให้คนเหล่านั้น ที่อยู่ในเครือข่ายมวลชน เครือข่ายประชาชนที่มีความศรัทธาในสถาบันพระมหากษัตริย์ มีความศรัทธาในประชาชน และก็มีความเชื่อมั่นว่าประชาชนกับกองทัพนั้นจะจับมือร่วมกันในการรักษาชาติ ทำเถอะครับถือว่าได้มีส่วน ส่วนท่านผู้ชมท่านใดที่ประสงค์ที่จะมีส่วนร่วมในการเป็นเจ้าของ บริษัทเสียงประชาชน นะครับก็เปิดโอกาสให้ท่านได้ซื้อหุ้นได้เช่นเดียวกันหุ้นละ10 บาทท่านก็สามารถติดต่อมายังสถานีได้ ท่านผู้ชมได้ชมรายการที่ผ่านมา แล้วมีทั้งอาจารย์ได้ฤกษ์อาจารย์เทิดภูมิใจดี นะครับ ดังที่ผมบอกว่า หนังสือของท่านอาจารย์เทิดภูมิใจดี ไม่เหมือนกับหนังสือทั่วไป ผมก็เป็นนักอ่านคนหนึ่ง แต่หนังสือเล่มนี้ผมอ่านมา2 ครั้งอ่านทุกตัวอักษร อ่านทุกบรรทัดอ่านแล้ววางไม่ลง อ่านแล้วรู้เลยว่า ถ้าคนไทยในยุคปัจจุบัน ได้มีโอกาสอ่านหนังสือเล่มนี้ ท่านจะเห็นช่องทางที่จะนำพาประเทศชาติให้รอดแล้วท่านจะรู้ว่าวิถีทางแห่งการต่อสู้ใครจะอ้างไพร่ใครจะอ้างอำมาตย์ ใครจะเป็นผู้ชนะใครจะเป็นผู้แพ้ทางไหนถูกทางไหนผิดเล่มนี้ถือว่าเป็นภูมิปัญญาอันบรรเจิดเลยทีเดียว ที่ท่านจะได้รับและท่านจะได้รู้อย่างถูกต้อง นะครับพี่น้องประชาชนคนไทยที่เคารพครับ สังคมไทยเรามีปัญหา คนไทยกลุ่มหนึ่งกลายเป็นเครื่องมือของบุคคล ที่ชี้นำคนไทยไปในทางที่ผิดๆแล้วทำให้กลไกหรือ องคาพยพในส่วนใดก็ตามของประเทศชาตินั้น กำลังปั่นป่วนกำลังไขว้เขว แล้วดูเหมือนกับว่าคนในชาตินี้นั้น เหงาเหลือเกิน หนังสือเล่มนี้นะครับอย่าลืมนะครับ350 บาทแต่สำหรับผู้ชม13สยามไทยทีวี250 บาทส่งถึงที่ อยากรู้ว่าประเทศชาติเราจะไปรอดด้วยทิศทางไหน ประวัติศาสตร์เป็นมายังไง เขาต่อสู้กันยังไง ทำไมคนที่คิดว่าสู้น่าจะชนะแต่กลับพ่ายแพ้แต่อาจารย์เทิดภูมิใจดียังคงยืนหยัด บางคนขับรถมาจากไกล ซื้อเล่มเดียวแต่บริจาคเงินให้อีก 10,000 ซื้อเล่มเดียวแต่ให้เงิน 5,000 บาท เพราะเขารู้ว่า ของจริงมาแล้วครับศรัทธาประชาชนอาจารย์เทิดภูมิใจดีหมายเลขโทรศัพท์ 081 819 7333 081 819 7333 ประชาชนรุ่นแล้วรุ่นเล่านะครับผมมีความในใจที่จะบอก ประชาชนรุ่นแล้วรุ่นเล่า อยู่ในบ้านเมืองนี้มาทุกยุคทุกสมัย โดยการพึ่งพระบารมีขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แต่ตอนนี้พระองค์ท่านเนี่ย ไม่รู้จะพึ่งใคร พระองค์ท่านจะพึ่งใครได้บ้าง จากความรู้สึกในใจจริงๆจากการสัมผัส จากการได้รับการถ่ายทอดมาในหลากหลาย ทาง กับการกระทำต่อสถาบันอันสำคัญ ที่กระทำต่อสถาบันอันสำคัญทั้งด้านสื่อต่างๆดูเหมือนกับว่า เราพึ่งพิงพระบารมีของพระองค์ท่านมายาวนานเหลือเกิน แต่ตอนนี้พระองค์ท่านไม่รู้จะพึ่งใคร การดูหมิ่น การกระทำอันไม่เหมาะสม นับวันแต่จะรุนแรงมากยิ่งขึ้นมากยิ่งขึ้นแล้วไม่มีใครที่จะหยุดยั้งได้ มีแต่ประชาชน แต่ประชาชนกลุ่มหนึ่ง เขากลับทิ้งพระราชา เขาไปร่วมกันปั้นน้ำเป็นตัวก่อร่างสร้างกลุ่มในนามของไพร่ เพื่อจะ ขับไล่อำมาตย์ ทหารของพระราชา หนีทัพในใจ แต่ไม่แสดงออกให้ใครเห็น ดูเหมือนยังคงเป็นทหารพระราชาจำนวนไม่น้อยหนีทัพในใจ ไปหากินกับไพร่ ทำเป็นไร้เดียงสา การเมืองต้องแก้ด้วยการเมือง ขอให้ประชาชนของพระราชา และทหารของพระราชา ร่วมมือกันเถอะ เพื่อนำพาชาติและราชบัลลังก์ให้รอดปลอดภัยอยู่คู่เคียงกับชาติไทยตลอดไป ประชาชนบางส่วน หัวโจกไม่กี่คน พยายามดิ้นทุรนทุรายเอาใจเจ้านายที่ยอมพลีกายขายความคิดเป็นไพร่ของไพร่ และประกาศกำหนดวันสิ้นสลายของสถาบันอันเป็นที่รักของคนไทย ซึ่งพยายามใส่ร้ายป้ายสีบิดเบือนความจริง กล่าวในแนวของคำว่าอามาตย์ น่าเสียดาย ที่ประเทศไทยสิ้นเปลืองพื้นที่ให้ไพร่เหล่านี้ได้มาเกิดและอยู่กินจนโต กำลังแก่กำลังเฒ่าและกำลังจะตายหมู่กันอีกไม่นาน การประกาศล้มอำมาตย์ เพื่อจะเป็นผู้นำประเทศชาตินั้น มันก็จบชีวิตลงอย่างน่าอเนจอนาถอย่างแน่นอน ผู้ที่ทรยศต่อชาติ ทรยศต่อสถาบัน ต่อกองทัพ ต่อประชาชน มีใครไปรอดบ้าง ไม่ตายไปจากโลกนี้ก็เหมือนตกนรกทั้งเป็น บางทีตัวเองไม่เห็นก็เพราะว่าตายซะก่อน ถึงลูกถึงหลานก็จะอยู่ในโลกนี้อย่างทรมาน เพราะถูกรังเกียจถูกประณามถูกขับไล่อาจจะถูกทำร้าย ใครว่าไม่จริง โปรดอย่ากระพริบตานะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับ ก่อนที่ผม จะพูดคุยกับบุคคลสำคัญ นะครับก่อนที่ผมจะคุยกับบุคคลสำคัญ ที่ผมได้เชิญมาในวันนี้เป็นชาวต่างประเทศ ผมก็อยากจะอ่านบทความในใจของบางท่านที่คัดลอกไว้สักเล็กน้อยเหมือนกัน แต่ว่า เราคนไทย รักพระเจ้าอยู่หัวใช่ไหมครับ รักสถาบันอันสำคัญใช่ไหมครับ เราพึ่งพิงสถาบันนี้มานานเหลือเกินรุ่นแล้วรุ่นเล่า แต่ให้รู้ไว้นะครับว่า พระองค์ท่านไม่รู้จะพึ่งใคร ทั้งสื่อทุกรูปแบบ แม้กระทั่งสื่อมวลชนหลากหลายแขนงถูกซื้อใกล้จะหมดแล้วครับ แล้วการกระทำการจาบจ้วงอย่างรุนแรงอย่างไม่ควร ไม่รู้ว่าทหารของพระราชาประชาชนของพระราชาข้าราชการที่เกี่ยวข้องของพระราชาหายไปไหนหมดนะครับ กลับกลายเป็น คนที่ทรยศต่อชาติในใจที่ไม่แสดงออกไปเนี่ยเยอะแยะมากมายเหลือเกิน ผมขออ่านบางอย่างบันทึกความในใจที่ผมได้เขียนบันทึก ของบุคคลที่มีความคิดบางอย่างไว้ให้ท่านได้ฟังก็แล้วกันว่า ศรัทธาประชาชนนั้น เขาเคารพเขายกย่องเชิดชูประชาชน การรวมพลเอาประชาชน มาเลือกมาเทคะแนนให้ เพื่อให้ได้อำนาจมานั้น ถ้าหากว่าการเริ่มต้นนั้นไม่เอาสถาบันพระมหากษัตริย์ ถือว่าพ่ายแพ้ตั้งแต่เริ่มต้น เหลือแต่ว่าจะจบลงอย่างไรแค่นั้นเอง จะจบลงในสภาพไหนเท่านั้นเอง แต่ ศรัทธาประชาชนอีกรูปแบบหนึ่งก็คือ ให้ประชาชน รวมพลกันจับมือกับทหารเชิดชูยกย่องสถาบันอันสำคัญ ปกปักรักษาสถาบันอันสำคัญ แล้วร่วมกันกับกองทัพ นำพาประเทศชาติในวิถีทาง ที่ถูกต้องสอนคนให้รู้ให้เข้าใจในความถูกต้อง รวมพลคนรักชาติรักสถาบันรักพระมหากษัตริย์รักกองทัพ ประชาชน รับผิดชอบต่อความรักชาติของประชาชน รองรับกลุ่มชนผู้รักชาติที่เคลื่อนไหวผิดเส้นทาง สถาปนาอุดมการณ์ที่ถูกต้องของประชาชนผู้เปี่ยมล้นด้วยความจริงใจในการรักชาติและราชบัลลังก์ สร้างปัญญาให้ประชาชนเพื่อเดินบนถนนแห่งการปกป้องชาติแล้วก็ปกป้องสถาบัน ช่วยเหลือประชาชนผู้หลงผิด คิดผิดในเรื่องการพัฒนาชาติและการรักษาสถาบัน นำประชาชนรวมพลังสร้างชาติพัฒนาชาติปกป้องสถาบัน ปกป้องและ เคารพประชาชนด้วยในวิถีทางที่ถูกต้อง เป็นคนไทยทำมาหากินอยู่บนแผ่นดินไทย แล้วทำไมไม่ทำหน้าที่ปกป้องรักษาชาติ รักษาสถาบันอันสำคัญ ประชาชนคนบริสุทธิ์ที่ยังสมองว่าง ทหารโดยจิตวิญญาณและอาชีพทหารที่หาญกล้าทหารที่เอาสถาบันพระมหากษัตริย์ นำหน้า เพราะพระมหากษัตริย์เป็นเจ้าของอำนาจทุกอำนาจในประเทศนี้ แต่ได้ไว้วางใจประชาชนให้นำอำนาจไปใช้กันเองทางสภาทางรัฐบาลทางศาล ทหารเป็นผู้ถูกกำหนดให้เป็นผู้ถืออาวุธ เพื่อรักษาชาติรักษาราชบัลลังก์ไม่ใช่รักษาเพื่อนร่วมรุ่นเพื่อความมั่งคั่งแห่งตนในอนาคต ทหารที่ไม่กล้าหาญในการรักษาอาณาเขตแห่งแผ่นดิน ทหารที่ไม่ทำหน้าที่หยุดยั้งการทำลายสถาบันที่รุนแรงขึ้นทุกวัน ทหารที่ยอมศิโรราบให้กับนักการเมืองเลวและอดีตทหารชั่วถือว่าเป็นทหารที่ทรยศต่อชาติ ทหารอาชีพทหารจากจิตวิญญาณของคนที่เลือกพลีชีพเพื่อชาติ ใช้ความตายแห่งตนเพื่อรักษาชาติรักษาสถาบันอันสำคัญ นั่นแหละ คือทหารของ ประชาชน นั่นแหละคือทหารของพระราชา มีไหมทหารไทย ที่ยังกินเงินเดือนอยู่ และที่จะอยู่เคียงข้างประชาชนโดยแท้จริง เพราะประชาชนรักสถาบัน ต้องการปกป้องสถาบันประชาชนไม่มีอาวุธ แต่การปกป้องรักษาชาติเป็นหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญของคนไทยทุกคน ที่เขาคนที่เขาอ้างชาติอ้างประชาชนแต่ไม่เอาสถาบันเขากำลังเมามันในอำนาจ เขากำลังรุกเขากำลังข่มขวัญประชาชนเขากำลังทำให้ทหารของพระราชาเพียงแต่ในนามไขว้เขวเทใจให้หลงไหลไปในผลประโยชน์ที่รออยู่เบื้องหน้า15 ล้านเสียงที่ว่าก็มาจากความศรัทธาจริงหรือเปล่า หรือ15 ล้านเสียงแต่ 15,000 ล้าน หรือจะเป็นอย่างไร บัดนี้ประชาชนผู้หลงผิดข้าราชการผู้ยอมพายเรือให้โจรนั่ง นักการเมืองผู้ยอมเป็นลาโง่ให้เพื่อนใช้งาน ยอมเป็นสะพานให้คนทรยศชาติทรยศต่อราชบัลลังก์ข้ามไป หันหลังกลับมารับใช้ประชาชนกลับมาศรัทธาประชาชน เพื่ออยู่กับประชาชนเพื่อสนับสนุนประชาชนเพื่อดูแลประชาชน อย่าลืมนะครับหนังสือ ที่จะให้ปัญญา หนังสือเทิดภูมิใจดีคนรักแผ่นดินพี่น้องประชาชนติดต่อ หนังสือจะไม่พอ เรียกว่าติดต่อกันมาอย่างถล่มทลาย แต่ถ้าอาจารย์เทิดภูมิจะต้องมีอันเป็นไปเพราะรับโทรศัพท์ตลอดและเป็นลมอันนั้นก็ช่วยไม่ได้นะครับท่านผู้ชมแต่เยอะเหลือเกิน พี่น้องประชาชนกำลังต้องการที่พึ่ง กำลังต้องการคนที่จะนำทาง แต่อย่าลืมนะครับว่า สถาบันอันสำคัญ ไม่รู้จะพึ่งใคร ไม่รู้จะพึ่งใคร นะครับ ท่านผู้ชมครับนั้นก็คือ ส่วนหนึ่ง เพราะว่ารายการบ้านเกิดเมืองนอนก็ต้องพูดเช่นนี้ อะไรครับทุกวันพุธผมก็ จะเชิญบุคคลที่เป็นชาวต่างประเทศมานะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เขาได้พูดนะเป็นชาวรัสเซีย ที่มีความประทับใจในประเทศไทย แล้วเขาก็เล่าให้ฟังว่า ประเทศรัสเซีย ได้ สูญสิ้นสถาบันอันสำคัญคือพระมหากษัตริย์ของเขาไปเมื่อ 80-90 ปี แล้วพอมาประธานาธิบดีบอริส เยลซิน ก็พยายามที่จะอยากให้สถาบันนั้นกลับมา แล้วก็สืบหาจนกระทั่งพบเจ้าชาย ซึ่งพบพระชราภาพมากและไม่นานพระองค์ก็สิ้นพระชนม์ พี่น้องประชาชนครับ เมื่อ2 สัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีดาราดังของรัสเซียบอกว่าเขาอยากจะเป็นประธานาธิบดีของรัสเซีย แล้วเขาอยากที่จะให้สถาบันพระมหากษัตริย์นั้นกลับมา แล้วเขาก็ทิ้งท้ายไว้ว่าเมืองไทยเรา มีสิ่งที่ดีเลิศอยู่แล้ว อย่าให้สิ่งนี้เสียไป ไม่อย่างนั้น จะเสียใจเหมือนชาวรัสเซีย วันนี้เราคุยกับชาวมาเลเซีย สัปดาห์หน้าเราจะคุยกับชาวอเมริกัน สัปดาห์ถัดไปเราก็คุยกับชาวจีนที่เขาประทับใจเขาเข้าออกเมืองไทยอยู่ วันนี้เราได้รับเกียรติจากที่เราเรียกว่าบุคคลที่เรียกว่า Social Entrepreneur หรือว่านักธุรกิจเพื่อสังคม เป็นคนหนุ่มที่มีสติปัญญาดี แล้วเป็นนักธุรกิจที่เขาเดินทางเข้าออกประเทศไทยแล้วเขาเดินทางไปในหลายๆประเทศในหลายๆภูมิภาค เขามีอะไรดีๆเขาอาจจะมาเล่าให้เราฟังก็ได้ นะครับ วันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากบุคคลสำคัญ นะครับเป็นคนหนุ่ม ที่ประสบความสำเร็จในชีวิต เป็นชาวมาเลเซีย มีนามว่ามิสเตอร์ Sam Ho Chee Meng Good evening Sam Ho Chee Meng.
Evening.
Thank you to join the program.
Most welcome.
ผมบอกว่าสวัสดียามค่ำนะครับคุณ Sam แล้วก็ขอบคุณในการร่วมโปรแกรมในวันนี้ So I just mentioned to the audience that you are social entrepreneur and you're from Malaysia. You are so impressed to come to Thailand. So now could you tell me about your background? ผมก็บอกว่าผมก็ได้บอกท่านผู้ชมไปนะครับว่า คุณเป็นชาวมาเลเซียนะและมีความประทับในใจในประเทศไทยแต่ว่าช่วยบอกหน่อยว่าภูมิหลังคุณเป็นยังไง Please.
สวัสดีครับ Well, the history, I'm almost half a century old.
ถ้าจะพูดถึงเรื่องของชีวิตแล้วนะครับตอนนี้อายุของคุณ Sam ก็ ค่อนข้างที่จะเกือบ50แล้วก็คือครึ่งศตวรรษแล้ว
So I was born in Ipoh, one of the main city in Malaysia.
คุณ Sam Ho Chee Meng เนี่ยได้เกิดในเมืองหลักเมืองหนึ่งชื่ออีโป้นะครับเป็นรัฐของเป็นเมืองของประเทศมาเลเซีย
So my childhood days are very, very simple. I stayed in Ipoh for about 15 years.
ก็ชีวิตง่ายๆนะครับเติบโตที่อีโป้นะครับเมื่อ จนกระทั่งถึงอายุ15ปี
Then I moved to Johor Bahru.
แล้วก็หลังจากนั้นก็ย้ายไปที่โจโฮบารู
Because my father is a Singaporean.
Your father is Singaporean.
Singaporean, yeah.
เพราะว่าคุณพ่อของคุณ Sam Ho Chee Meng เนี่ยเป็นชาวสิงคโปร์
And then I was educated in Canada.
แล้วก็คุณ Sam Ho Chee Meng ก็ได้ไปรับการศึกษาที่ประเทศแคนาดา
And then when I came back, I went to Kuala Lumpur to work.
แล้วก็เมื่อกลับมาจากแคนาดา How many years you in Canada?
2 years.
ไปเรียนต่อที่แคนาดา2ปี แล้วก็กลับมาก็มาอยู่ในกัวลาลัมเปอร์ So when you come back, you come to stay in Kuala Lumpur.
Yes, right now I think I'm maybe 27 years in Kuala Lumpur already.
เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าจะนับดูแล้วนะครับคุณแซมจากเมืองอีโป้ ก็ไปอยู่ในกัวลาลัมเปอร์ก็ร่วมๆ27ปีเต็ม นะครับซึ่งใกล้เคียงกับผมที่มาจากบ้านนอกสงขลามาอยู่กรุงเทพเนี่ย30ปีแล้วครับท่านผู้ชมโอเคนอกเรื่องหน่อย I came from the south in Bangkok almost 30 years. Okay, please go ahead.
Okay. During my younger days, I'm a very active person. Okay.
ก็ สิ่งที่น่าสนใจนะครับเพราะผมกำลังบอกว่า เขาเนี่ยอายุ48ปีเนี่ย นะครับ แต่เขาเนี่ยตอนนี้ก็เรียกว่าเกษียณได้แล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็พูดถึงว่าเขาบอกตอนเขาเด็กๆเนี่ยเขาเป็นคนที่แอคทีฟมาก
I like sports a lot.
แล้วเขาก็ชอบเล่นกีฬานะครับ
And I was the national team, the captain of the volleyball national team of Malaysia.
You
Yeah.
volleyball captain national team.
Yeah.
คุณ Sam Ho Chee Meng เนี่ยเป็นกัปตันทีม เป็นกัปตันทีมของนักวอลเลย์บอลทีมชาติของมาเลเซีย
That was a long time ago.
ซึ่งหลายปีมาแล้วนะครับหลายปีมาแล้ว
Then on my career, I started as a life insurance man.
พอมาเริ่มทำอาชีพนะครับ ก็เริ่มทำอาชีพจริงๆเนี่ยก็ ประกอบอาชีพเป็น นักธุรกิจด้าน ประกันภัย
So I spent about 20 years in life insurance.
อยู่ในแวดวงประกันชีวิตเนี่ย20 ปีเลยทีเดียวท่านผู้ชมที่ขายประกันเอ่ยมีญาติขายประกันลองติดตามต่อไปนะครับว่าคนนี้ก็เป็นยังไง So 20 years in life insurance.
Yes.
How much your success on that? ผมก็เลยถามว่าสำเร็จระดับไหน
I think I have reasonable good success.
ก็คุณแซมก็บอกว่า ก็เป็นเหตุเป็นผลนะครับที่จะกล่าวได้ว่าประสบความสำเร็จดีพอสมควร
I have won many awards.
แล้วก็แซมก็เป็นคนที่ได้รับรางวัลเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวในธุรกิจประกันชีวิต
And I qualified for the Million Dollar Round Table 4 times.
แล้วก็เป็นคนที่เรียกว่าเป็นนักธุรกิจเงินล้านผู้ประสบความสำเร็จเนี่ยถึง4ปีต่อเนื่องกัน
And then it also rewarded me handsomely.
What is mean?
I mean, I get good money from
โอเค
doing life.
ก็พูดง่ายๆว่าในแวดวงธุรกิจประกันชีวิต 20 ปีเนี่ยทำให้เขาได้เงินเนี่ยเรียกว่าเป็นที่น่าพึงพอใจได้เงินเยอะนะครับได้เงินเยอะ
But the important thing is that I think through my 20 years in insurance,
แต่ว่าในชีวิตธุรกิจประกันชีวิต 20 ปีเนี่ย
I think the most valuable thing I have learned is that how to live with people.
How to live with it.
Live with people, how to understand people.
โอเค สิ่งที่สำคัญ 20 ปีที่ได้เรียนรู้ในธุรกิจประกันชีวิตเนี่ยนะครับก็คือว่าสามารถที่จะเข้าใจผู้อื่นได้อย่างไรอยู่ท่ามกลางกับคนอื่นนี่ได้อย่างไร
And make myself more useful to people.
แล้วก็รู้สึกว่าทำให้ตัวคุณ Sam เองนั้นเนี่ยมีประโยชน์มากขึ้นต่อผู้อื่น
So that was a very good learning stage in my life.
ดังนั้นก็ถือว่าเป็นฐานชีวิตที่ดีที่ได้มีโอกาสเรียนรู้ในเรื่องนี้ในชีวิตของคุณ Sam
So after that, I decided to venture out of life insurance.
That mean you quit.
Yeah, sort of. Yeah.
หลังจากนั้นนะครับเมื่อใช้ชีวิตอยู่ 20 ปีในแวดวงประกันชีวิตคุณ Sam ก็เริ่มหักเหชีวิตออกจากวงการประกันชีวิต So what reason? เหตุผลอะไรครับ
Now I'm looking for a new challenge.
ก็เพื่อที่จะแสวงหาความท้าทายอะไรใหม่ๆ
I always dream of a global business.
แล้วก็คุณ Sam Ho Chee Meng เนี่ยก็มีความฝันอยู่เสมอเกี่ยวกับธุรกิจที่มันเป็นธุรกิจทั่วโลก
And I tried several companies.
แล้วก็ได้มีโอกาสลองทำในหลายๆบริษัท You means network marketing company? Oh.
Yeah, I'm trying to learn the more on network marketing.
You means multi levels?
Yes.
โอเคก็จากการที่อยากจะทำธุรกิจที่มันเป็นเครือข่ายทั่วโลกเนี่ยผมก็เลยลองเดาคาดเดาดูว่าแสดงว่าคุณกำลังทำธุรกิจเครือข่ายหลายชั้นนั่นเองใช่ไหมก็บอกใช่แต่เขาก็พยายามมาหลายบริษัทเหมือนกัน
Yeah, I hear a lot about multi-level marketing when I was in insurance.
เมื่อตอนที่คุณ Sam เนี่ยอยู่ในแวดวงธุรกิจประกันชีวิตเนี่ยนะครับก็ได้ยินข่าวเกี่ยวกับธุรกิจเครือข่ายขายตรงเนี่ยเยอะเหมือนกัน
But I never joined any.
แต่ก็ไม่ได้ให้ความสำคัญและก็ไม่เคยสนใจไปร่วมกับธุรกิจไหน
Because at the time, the concentration is only on insurance.
เพราะว่าในตอนนั้นเนี่ยคุณ Sam เนี่ยได้ทุ่มเทแล้วก็มีใจจดจ่ออยู่กับธุรกิจประกันภัยประกันชีวิตอย่างเดียว
But I hear a lot of stories about multi-level marketing.
แต่ว่าคุณ Sam ก็ได้ยินเรื่องราวมากมายเหลือเกินเกี่ยวกับธุรกิจเครือข่ายหลายชั้นหรือว่าที่ชาวบ้านทั่วไปเรียกว่าธุรกิจขายตรงเนี่ย
Whereby if you are successful,
เมื่อคุณประสบความสำเร็จ
There will be more money.
ก็แน่นอนคุณก็จะได้เงินเยอะขึ้นนั่นเอง
And then the horizon is much wider.
What is the horizon?
Horizon is the,
Challenge life.
global. You can go as far as you want to be.
ก็นั่นหมายความว่าเมื่อเราประสบความสำเร็จได้เงินเยอะแล้ว เราจะไปที่ไหนก็ได้ตามใจปรารถนาที่จะไปเที่ยวจะไปที่ไหนก็แล้วแต่
So I decided to move into it.
แล้วเมื่อทั้งที่อยู่ในแวดวงประกันชีวิต แต่เขาแสวงหาสิ่งท้าทายใหม่ๆ แล้วเขาก็พบว่าธุรกิจเครือข่าย หรือว่าที่ชาวบ้านคนไทยทั่วไปเราเรียกว่าขายตรงอะไรนั่นแหละ เขาคงจะเลือกถูกบริษัทเข้านะครับ แล้วก็ปรากฏว่าทำให้เขาได้เงินเยอะประสบความสำเร็จ
And for the first 5-6 years, it was very difficult.
แต่ว่าในช่วง 5-6 ปีแรกเนี่ยมันยากลำบากพอสมควรนะ
It's difficult to find the right company.
เพราะว่ามันยากเหมือนกันนะที่จะหาบริษัทที่มันใช่เลยอะ
It's difficult to find the right product.
แล้วมันก็ยากเหลือเกินนะครับที่จะค้นหาบริษัทที่มีผลิตภัณฑ์ที่คิดว่าใช่
And it's also difficult to find a marketing plan that can reward you well.
แล้วก็ค่อน